เอาเล่นเล่นเล่น เฮ้ยฟ้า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  เอาทีเจ สู้ๆ เฮ้ย ออกมาเว้ยเด็กแบกเว้ย เอา บุกน้ำบุกน้ำสองศูนย์ เอ้ยเกือบ สองเท่า สองเท่าเฮ้ยเฮ้ยมีห่วงต้นแต้มเดียวอีกตัวอีก โอ้ดูห่วงให้คะแนนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเด็กแบกเว้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่สองเว้ยเฮ้ยอ๋อมันได้ว่ะกล้าว่ะ เฮ้ยสี่เท่าเฮ้ยอย่างสวยลูกนี้สวยจริงว่ะ พี่ว่าเชลซีว่ะ
คิดตั้นนอกบ้านบอล
เอาเหรออ๋อนี่บ้านเชลซีใช่ไหม ต้องไปแล้วว่ะเหรอ
ศูนย์เจ็ด
โอ้โหต้องติดปลายนวมแล้ว
ก็อย่างน้อยได้ครึ่งอ่ะ
ต้องอย่างน้อยต้องมาอย่างน้อยต้องจะเกินเอาดิ
หนึ่งศูนย์ต้องมี ไม่เกินก็มันไม่ได้สูง
ไม่มันตึงๆในหลังครึ่งฤดูกาลหลังมันตึงๆกันแล้วไงเห็นไหม
โอ้โหทีมอื่นมันตัวเจ็บเยอะ
อ๋อแล้วเชลซีเจ็บเหรอ
เชลซีไม่เจ็บมันอ่อนอยู่แล้ว
วัน วันนั้นวันนั้นจะไปไม่วันนั้นยังไปหวดเหี้ยอะไรมาสามศูนย์นะ
เชลซีตัวจริงกับสำรองอะพอๆกัน
เขาเชื่อ เอาเหรอ
คนนี้กระจอกพอกันไม่รู้จะเปลี่ยนใครลงอะโค้ชอะ
ไอ้เจ้ามึงไม่เปิดหัวไปหน่อยแล้วสนุกสนุกห้าสิบบาท
โค้ชอะไม่เหลือใครลง วันนี้ผมแทงไปแล้วดิ
สนุก ไม่ก็เล่นนั้นไม่เสียนะสนุกสนุกกันไป มันได้ขิงกันไปไง
สนุกเลยล่อบาสล่อทุกคู่เลย
จริงเหรอ พี่เอางี้ก่อนเว้ยสองสามคู่แรกไปก่อนไง พอได้จบ
ขี้เกียจขี้เกียจดูผมแทงใส่ไว้เลยทีเดียว
อ๋อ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 
แอตแลนตาฮอกต่อวะพวกเนี้ย
อืม
ฮอกอะ
บ้านใคร บ้านฮอกดิ
เจอ มันเอา
ฮอกกับใครเฮ้ยดัลลัสตัวดีว่ะ
เจอใครวะ
ไอ้ชาดตัวตัวเด็ดเลยอ่ะไอ้เหี้ยตัวมาใหม่ตึงจัด
ไอ้ที่นี่ก็ตึงไอ้
อู้
เคเซอร์อะ
เออเออเออหลังๆมาแล้วไอ้เหี้ยมันเข้าเข้าเข้าระบบแล้วไอ้สัตว์
ไม่มันเทรดมาสามตัว มันเทรดเข้ามาดีๆอ่ะ
แต่ไปเจอทีมแข็งโดนอยู่นะ
เออ
แต่แต่หลังๆมันเอาอยู่สองสามเกมมานี้
มันเด็กอยู่อ่ะ
ใช่มันเด็กอยู่
เนี่ยไอ้เหี้ยทีมเนี้ยเล่นดีอะแล้วสุดท้ายก็แตก
ก็จะประจัดอย่างนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่
แต่นี่มันย้ายไปซันดีว่ะโบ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 
เอ้ยเล่นดีจริง
แต่มันไม่น่าย้ายผมย้ายไวไปหน่อยวะ
มันได้มีโอกาสคือคือมันจะไปช่วยรับช่วยโยงโยงช่วยนั่นช่วยนี่ไง
ย้ายไวไปหน่อยวะ
เล่นดีนะซันให้มันลงแต่ซันเล่นประมาทไอ้เหี้ยมันนั้นอ่ะ
ผมคิดว่ามันจะอยู่แบบแบกเมจิกสักฤดูกาลนี้ก่อนให้แบบเข้าเพย์ออฟไปก่อน
เออ เนาะเอาออกทีเจ
ถ้าถ้าแบกแค่เข้าเพย์ออฟนะมันสบายเลย
อืม
ปีหน้ามันเนี่ยโอ้โหเลือก
ใช่
แต่ไปซันมันก็โอกาสมันแหละผมว่ามันก็ต้องไปอ่ะ
ก็ต้องไป แต่ตัวมันสูงดีนะได้ใสได้ช่วยอยู่ได้ช่วยอยู่
มันก็ได้ลงได้อยู่
แต่ตัวตัวหลักมันเล่นประมาทมันนั้น
มันก็ได้ลง
แต้มน่ะถ้ามันไม่ไปโยนนะ เอาเหี้ยอะไรก็ได้ฟาวยิงทิ้งก็เปล่ากูก็งงนะมันเล่นเหี้ยอะไรของมันวะเอาสองแต้มก็ได้ละเคอรี่ก็ล่อซะไอ้สัส
โอ้ยแต่ลูกนั้น
เฮ้ย
มันห้ามไม่ได้ว่ะเคยที่ลูกท้าย
สวัสดีครับแมมโอ้โหแมมไม่มาเลยเนี่ยเนี่ยธนาการเนี่ย ไอ้นายนัทแมมมาดูอยู่เนี่ย
เคยที่ลูกท้ายมันจะไม่รู้จะห้ามไงแล้วกันไม่รู้กันไงแล้ว
ยากยากคุณต้องให้เฮ้ยทีเจว่ะเฮ้ยตึงจัดเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เท่าไหร่วะเนี่ย แปดเจ็ดหรือเจ็ดแปด เอาแล้ว ตัวแบกเว้ยหมอ อ้าวออกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยมีมองไอ้สัตว์มีมองเฮ้ย ลูกนี้ไฮไลท์ต้องตัดแล้วนะ เฮ้ยทีเจแม่งมองแล้วว่ะทีเจว่ะเฮ้ย ยอมอย่ายอมอย่ายอม
เฮ้ยว่าอาร์เซนอลกลับมาลุ้นแชมป์แล้วเหรอ
ไม่ มันก็โอเคอยู่มันเล่นดีเราก็จะไปเชื่อใจไม่ได้หรอก
แต่ลิเวอร์มันอยู่ที่หนึ่งหรือเปล่าตอนนี้
เออแต่มันแข่งแต่ว่าแมนซี่อะไรได้ได้โอกาสไง
อันที่แข่งน้อยกว่าใช่ป่ะ
ใช่ เอ้ยพี่โอเอาว่ะ เหี้ยวงในแกตึงจริงตลอดกาลเฮ้ยเนาะ
เป็นก็เจ็บเข่าแล้วเจ็บขา
เออตึงจนขาพังแล้วขาพัง
เจ็บขาด่าเมื่อกี้วิ่งกระเพกอะ
ตึงจนขาพังจริงๆ แต่ต้องเล่นสไตล์แกเนาะเพราะแกถนัดอย่างนั้นเนาะแกชอบแบบว่าแข็งแรงอ่ะดุดันดี แกเล่นสวยงามว่ะวงในเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยตึงเว้ย เฮ้ย เฮ้ยทีนี้บางนาเว้ย เฮ้ย มีเสียงนกหวีด เฮ้ย จาน้อยใจเย็นว่ะ ใจเย็นจาน้อย บาสวงนอกทีมพี่ไอสัตว์ไม่มีเซนเตอร์เลย
คิปเปอร์ว่ะใช่ไหม ในบ้าน
แม่งเอาอยู่แล้วคุยชอบประมาทเจอทีมไหนวะ
นิวยอร์กนิกมั้ง
โอ้โห
ใช่ป่าวะ
นิวยอร์กตัวไม่ค่อยดี
ใช่ดิแมตช์แพ้แมตช์ที่แล้วมา
ตัวเจ็บอยู่เยอะ โอ้โหไอ้น้อยอม
เออนิวยอร์กเจ็บไปครึ่งทีม
เจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
ตัวหลักด้วย
ถ้าตัวหลักไม่เจ็บ โอเคอยู่
ที่แค่นั้นที่จะติดออสตาไม่ติดใช่ป่ะมันชื่ออะไรนะ
มันเจ็บจูลี่เรนเดลเหรอ
เออ
ไปผ่าแล้ว กับไอ้ตัวสองคนอะ
สองคนใช่ไหม
สองคน
ติดสองคนป่ะ
ที่เคอรี่กับเทยังเอ้ยไอไอไม่ใช่ไอไอไอเทยังมาแทน
ไอ้แค่นั้นคือใครที่อีกคนหนึ่งอ่ะที่มันเรียกว่าติดอ่ะใครวะ
ไอไอ ไอสกอตไอดาฟไอ
เออมันคือใคร
Rookie of the Year สองปีก่อนมั้งของโตโรโต้ไงแบก
ตอนนี้มันเล่นเนี่ยมันเล่นดีเหรอ
เออมันเคยเป็น Rookie of the Year
ไม่แต่ตอนนี้มันเล่นไม่ดีนี่
มันก็แบกทีมแรปเตอร์เหรอวะมันก็ถึงก็ถึงมันก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เขาบอกตอนไอ้นี่ใครนี่เรียกใช่ไหมผู้บริหารเรียก
เออ มันมันก็พอได้อยู่นะคือ
แต่เทยังอ่ะเข้าใจได้อยู่ที่มันติดอ่ะ
เออเออใช่ใช่
แบกอยู่
เฮ้ย
ไอ้แค่นั่นคือใคร
ไอ้นั่นมัน Rookie of the Year สองปีที่แล้วมั้งน่าจะน่าจะปีใดปีหนึ่งก็แหละ ไอ้เหี้ยตึงกันแล้วไอ้สัตว์ที่บายแล้ว
ไอ้นี่ดีว่ะ
ตึงกันแล้ว ตึงแล้วว่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องขอกูดูทรงแล้วตึงแล้วไอ้นัทกูดูทรงแล้วตึงแล้วนัทไม่ต้องขอไอ้สัตว์อยากขออยากขอ
กาดกาดไอ้นี่ดีว่ะมันชื่ออะไรนะ
ตัวไหน
อเล็กซานเดอร์เหรอ
เชเหรอเชเขาติดตัวจริงอยู่แล้ว เชเขาติดตัวจริงอยู่แล้ว
เล่นเล่นโคตรดีเลย
โอ้เขาติดแน่นอนแน่นอน โอ เค ซี แน่นอนอยู่แล้ว
เออเล่นดีจัดอ่ะ
โอ้โห
ปีหน้าไปแน่
เล่นทรงจาแต่เซฟกว่าจา
ไปแน่ปีหน้า
เฮ้ยมันไปไม่ได้ดิ
ไปจาก โอ เค ซีแน่
เฮ้ย
ไม่ใช่ มันไปจาก โอ เค ซี แน่ปีหน้า
ไม่น่าไปสัญญา มันจะไปเหรอ
โอ้โหเขาเล่นดีเขาพร้อมฉีกอยู่แล้วมีใครเคยนี้ที่ไหน
เฮ้ยเออเนาะใช่ใช่ใช่
มีใครเคยอยู่เต็มที่ไหน
เพราะมันเดอะแบกแล้วไงเอ็มมันทรงลุ้นทรงใช่ใช่
เออ ถ้าไม่ส่งจอแดนพูอ่ะ
ไอ้เหี้ยยับเลยกูนึกว่าจะไปเกิดไอ้เหี้ยไปยับเลยไอ้เหี้ย
มันเก่งกว่าทีมนี่หว่าไม่ได้
มันนี่มันคิดว่าจะไปเกิดแล้วไอ้สัตว์ไปตายไอ้เหี้ย
เก่งกว่า ตายจัดเลยอะ
ไปตายแท้ๆ
ศูนย์แต้มอ่ะล่าสุดอ่ะโอ้โหปวดหัวเลยเฮียบ้าที่เฮียเนี่ยลงอย่างเยอะศูนย์แต้ม
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยพี่โอแม่งตึงว่ะ
เอ็น บี เอสุด
เป็นไงนัดตึงไหมนัด แต่บาสต่ำนะช่วงเนี้ย สกอร์ต่ำมาสองวันละ
ศูนย์แต้มแล้วมันถือบอลเล่นคนเดียว
สกอร์ต่ำมามาสองวันแล้วไอ้เหี้ยแม่งเล่นสกอร์ต่ำมาสองวันละ
ทำได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย มันมันดู ตึงๆขึ้นว่ะ
มันแม่มัน save ตัวไปออกสตาร์ด้วยตอนนี้
อ่า เฮ้ยไอหมอ เท่าไหร่ครับ
มันเหลือกี่แมตช์อ่ะ
เฮ้ยเหลือยี่สิบกว่าอยู่มั้งเฮ้ยไม่ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
ครึ่งป่ะ เพราะมันหลังออตามมันก็เหลือครึ่งไง
ไม่น่าถึง หลังเอาทางใกล้แล้ว เฮ้ย แตกครับแตกครับ แตกครับแตกครับแอสซินแจกครับ คนละสองลูกลูกเล็ก ลูกเล็กลูกใหญ่ก็สองลูกอยู่ดีเลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเออ
เออ
ลูกเล็กลูกใหญ่ก็สองลูกว่ะแต่ เฮ้ย อ่าฟาวสองนับหนึ่ง
สี่สาม
สี่สามสามแต้มเกม
ยังต้องต้องมาสองที
ยัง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 อีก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 ฟาวหนึ่งเปลี่ยนบุก
เอ้ยมันสองทีแล้วไม่ใช่เหรอ
มาสองทียังยังยังต้องทีเออต้องสาม
อ๋อต้องสามนี่หว่า
สามแต้มเกมไป
เกม เออเกมนี่หว่า
ก็เป็นสิบสี่แล้ว เฮ้ยโอ้ย เด็กแบกว่ะเฮ้ย เฮ้ยเด็กตึงว่ะเฮ้ยเด็กแบกว่ะ ออมนี่ก็จ่ายไปหกแต้มหรือแปดแต้มแล้วนะ เฮ้ยฟาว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 ผักผัก ฟาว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  เอาไม่ไม่ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟาวหนึ่ง ฟาวน้ำหนึ่งสิบสี่สิบสามสิบสี่เท่า ฮะเออสี่หกสี่หก สามแต้มเกมคนละลูกลูกใหญ่ลูกเล็ก เฮียตึงแล้วว่ะ นับหนึ่งนับหนึ่งสี่หกสี่หก อีกฟาวเดียวเปลี่ยนบุก ตีไปกูกูก็ตีไอ้สัสมีโอกาสไปบุกเอาสองแต้มจบเลย อ้าวลงคือเกมนะ โอ้ย ลูกเดียวไอ้น้อย โอ้ยน้อยโยนสมใจว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยจะจบแล้วไอ้น้อยโยนเฉยเลยไอ้เหี้ย เออกลัวไม่ถูสีอ่ะ คุยเกมมาจบไอ้น้อยบอกกูขอโยน โอ้มันสูสีจนจะล่อกันแล้วเนี่ย เฮ้ยสามแต้มยิงแน่ เออไอ้หมอหมอไม่ยิง เออ เหยียบเส้นครับข้างสนามบอกเหยียบเส้น ข้างสนามบอกเหยียบเส้น นู่นนู่นพี่บอยเขายืนอยู่ตรงนู้นไม่เกี่ยวกับผม คนละลูกไป อ่า อาการนิ่งครับ แล้วเอ้ยเฮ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 ้ยมาดึง ถึงแล้วไอ้นัทไอ้นัท <laughs> ลูกท้ายเหี้ยตึงไอ้เหี้ยกูทรงทรงอาแตกว่ะ เอ้ยเหี้ยนิ่งจัดไอ้สัส